ใครที่เพิ่งลบ Facebook ไปนะคะ คิดว่าจะไม่ใช้บัญชี Facebook นั้นแล้วนะคะ อยู่ดีๆนะคะ เกิดจะต้องมีเหตุนะคะ ให้จะต้องใช้ข้อมูลบางอย่างในเฟซเดิมที่ลบไปแล้วนะคะ ต้องการใช้ภาพ ต้องการใช้โพสต์บางโพสต์นะคะ หรือต้องการใช้อะไรต่างๆนานานะคะ ที่เราเก็บเอาไว้อยู่ใน Account Face ที่ลบไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาบอกวิธีกู้คืนบัญชี Facebook ที่ลบไปแล้วให้กลับคืนมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีการนะคะให้เรากดเปิด Google ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ตรงช่องข้างบนตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ให้เราพิมพ์ตรงนี้เข้าไปนะคะว่า m.facebook.com อย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้านี้นะคะ นี่เป็นหน้าล็อกอินนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการล็อกอินเข้าไปใน Facebook ที่เราลบบัญชีไปแล้วก่อนนะคะ ในช่องนี้นะคะ เราสามารถล็อกอินเข้าไปได้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือล็อกอินด้วยอีเมลก็ได้นะคะ หรือถ้าเราจำหมายเลขโทรศัพท์ก็ไม่ได้จำอีเมลก็ไม่ได้นะคะ เราสามารถล็อกอินเข้าไปได้ด้วยชื่อ Account Facebook นะคะ ที่เราเคยตั้งเอาไว้นะคะว่าชื่อเฟซชื่ออะไรนะคะ เราพิมพ์ชื่อนั้นเข้าไปตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนะคะจะล็อกอินเข้าไปในบัญชี Facebook ที่ลบไปแล้วนะคะ ด้วยชื่อ Facebook นะคะ เราก็จะพิมพ์ชื่อ Facebook ของเรานะคะ ลงไปตรงช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสมมุติให้ดูนะคะว่าสมมุติว่าลืมรหัสผ่านด้วยนะคะ ว่ารหัสเข้าเฟซอันที่ลบบัญชีไปแล้วคืออะไรนะคะ ก็ให้เรากดลงไปตรงนี้นะคะคำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะคะ เดี๋ยวกดลงไปตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ขั้นตอนการค้นหาบัญชี Facebook ที่เราลบไปแล้วนะคะ ทีนี้ Facebook เขาจะถามเรานะคะว่าเราต้องการค้นหาบัญชีที่เราลบไปแล้วนั้นนะคะ ด้วยอะไรนะคะ เราสามารถป้อนการค้นหาได้ด้วยอีเมลนะคะ หรือชื่อนามสกุลของคุณนะคะ ก็คือชื่อเฟซของเรานะคะ หรือเราจะค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็จิ้มตรงนี้นะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ เราก็กดคำว่าค้นหานะคะ แต่วันนี้ในคลิปนะคะ จะค้นหาด้วยชื่อนามสกุลของ Facebook นะคะ เราก็จะพิมพ์ชื่อ แล้วก็ ชื่อนามสกุลของเฟซของเราลงไปตรงช่องข้างบนนี้นะคะ สมมุตินะคะ อย่างใครตั้งชื่อเฟซว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่อย่างเงี้ยนะคะ เราก็พิมพ์ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าค้นหาเลยค่ะ เมื่อกี้นี้เรากดค้นหาด้วยชื่อ Facebook เข้ามานะคะ ถ้าใครนะคะเคยตั้งชื่อ Facebook นะคะ แล้วตั้งชื่อซ้ำกันนะคะ อันนี้นะคะคือตั้งชื่อเฟซซ้ำกันเอาไว้2บัญชีนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราไปกดเลือกนะคะ ลงไปบัญชีที่เราต้องการจะกู้คืนนะคะ อย่างของในคลิปนะคะ ได้ลบบัญชีข้างล่างไปนะคะ เดี๋ยวจะกู้คืนบัญชีอันล่างนะคะ เราก็กดลงไปตรงบัญชีที่เราต้องการจะกู้คืนได้เลยค่ะ พอกดเสร็จนะคะ เขาจะบอกเราว่าเขาจะส่งรหัสเข้าสู่ระบบให้เรานะคะ ไปที่อีเมลอันนี้นะคะ ทีนี้นะคะ สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆนะคะจำไม่ได้นะคะว่า password เข้าอีเมลอันนี้เป็นอะไรนะคะ ให้เราไปกดลงไปตรงคำว่าลองวิธีอื่นตรงนี้นะคะ พอเรากดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ เขาจะให้เราเลือกวิธีการเข้าสู่ระบบนะคะ ถ้าเราจิ้มลงไปตรงนี้นะคะ เขาก็จะส่งรหัสไปให้เราที่อีเมลนะคะ แต่ถ้าเราจำรหัสเข้าอีเมลไม่ได้นะคะ ให้เรามาจิ้มลงมาที่อันที่2นะคะ เขาจะบอกว่าเขาจะส่งรหัสให้เรานะคะ ไปทาง SMS นะคะ เป็นเบอร์มือถือที่เราเคยเชื่อมบัญชีกับ Facebook เอาไว้นะคะ ถ้าเรา ยังใช้เบอร์มือถือเบอร์นั้นอยู่นะคะ เราก็จิ้มลงมาตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้สำหรับใครนะคะที่จำรหัสผ่านเข้าสู่ระบบได้นะคะ เราก็จิ้มลงมาอันนี้นะคะ อันนี้นะคะ เราก็กดถัดไปนะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จำรหัสเข้าอีเมลก็ไม่ได้นะคะ มือถือก็เปลี่ยนเบอร์แล้วนะคะ ไม่ได้ใช้เบอร์เดิมที่เคยเชื่อมกับ Facebook เอาไว้นะคะ รหัสผ่านก็จำไม่ได้นะคะ เราก็ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ ให้เรามากดตรงนี้นะคะคำว่าเข้าใช้งานไม่ได้อีกใช่ไหมตรงนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่จำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ให้เข้ามาที่หน้านี้ปุ๊บนะคะ ให้มากดตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดใครใช้ Gmail นะ จิ้มลงไปตรงนี้นะคะ ใครใช้ Windows Live นะคะ ใช้ Hotmail นะคะ กดตรงนี้นะคะ ใครใช้ Yahoo Mail นะคะ ก็จิ้มลงไปตรงนี้นะคะ สมมุตินะคะว่าถ้าเรากด Gmail นะคะ เรากดเข้าไปที่ Gmail ครั้งหนึ่งนะคะ กดลงไปปุ๊บนะคะ มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเขาจะให้เรากู้คืนบัญชี Gmail นะคะ ใครที่ลืม password เข้า Gmail นะคะ ก็มาทำการกู้คืนบัญชีอีเมลก่อนนะคะ โดยทำตามขั้นตอนที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ในคลิปนะคะ จะไม่บอกวิธีการนี้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยววันนี้จะบอกเป็นวิธีการกู้คืนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราจะกดย้อนออกจากหน้านี้ไปครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมาเจอกับหน้านี้นะคะ ที่เมื่อกี้ผ่านไปครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกดย้อนออกอีกหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะเราจะย้อนมาที่หน้านี้นะคะ หน้าเลือกวิธีการเข้าสู่ระบบนะคะ ที่เมื่อกี้นี้เราพูดไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในคลิปนะคะวันนี้นะคะจะบอกวิธีการเข้าสู่ระบบนะคะ ด้วยการที่ให้ Facebook นะคะ ส่งรหัสผ่านมาที่ SMS นะคะ เดี๋ยวเราจิ้มลงไปตรงนี้ทีนึงนะคะ แล้วก็กดลงไปตรงคำว่าถัดไปค่ะ กดเสร็จนะคะ ก็จะมีข้อความจาก Facebook เด้งมาเลยนะคะว่าเขาได้ส่งรหัสไปที่เบอร์มือถือของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรหัส 6 หลักนะคะ ให้เราไปเปิดที่กล่องข้อความนะคะ แล้วก็เอาหมายเลข 6 หลักอันนั้นนะคะ มากรอกลงไปที่ช่องนี้นะคะ นี่นะคะ มาแล้วนะคะ ข้อความแบบนี้นะคะ ถ้าเรากดอนุญาตไปนะคะ รหัส 6 หลักนะคะ ก็จะขึ้นมาโชว์ตรงนี้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บกดคำว่าถัดไปเลยค่ะ มาที่หน้านี้นะคะ เขาจะให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่นะคะ ช่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์รหัสผ่านใหม่ลงไปได้เลยนะคะ เขาจะบอกด้วยนะคะว่ารหัสผ่านนะคะ ต้องมีไม่น้อยกว่า 6 ตัวนะคะ ต้องมีทั้งตัวเลขด้วยแล้วก็ตัวอักษรนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์รหัสผ่านไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บก็กดถัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้า Facebook ของบัญชีที่เราลบทิ้งไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำนะคะ จะเห็นว่าตรงรูปนี้นะคะ เขียวๆอันนี้นะคะ จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็อันที่ลบไปอันนี้นะคะ จะเป็นชื่อบัญชี Facebook ของเรานะคะ ตรงช่องตรงนี้นะคะ จะขึ้นกำหนดการเอาไว้นะคะ ว่ากำหนดการลบบัญชีของคุณนะคะ คือวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปตรงคำว่าใช่ดำเนินการต่อไปที่ Facebook นะคะ เราก็จะล็อกอินเข้าไปที่หน้า Facebook ที่เราลบทิ้งไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเรากดลงไปตรงคำว่าใช่ดำเนินการต่อไปที่ Facebook ตอนนี้นะคะ จะเท่ากับว่านะคะ เราได้ทำการเปิดใช้งาน Facebook อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภายในเงื่อนไข 30 วันที่เราสามารถกู้คืนบัญชี Facebook ได้นะคะ แค่เรากดลงไปตรงนี้แค่นี้นะคะ ก็เท่ากับว่าบัญชีที่เราลบทิ้งไปนะคะ จะทำการกู้คืนกลับมาได้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆกดลงไปตรงนี้ปุ๊บนะคะ มันจะเด้งเข้าไปที่หน้า Facebook อันนั้นของเพื่อนๆเลยนะคะ แต่อันในคลิปนี้จะไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่า ของในคลิปไม่ได้ต้องการจะกู้คืนนะคะ ต้องการจะลบทิ้งจริงๆนะคะ เราก็กดลงไปตรงคำว่าออกจากระบบนะคะ ของเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้ต้องการอยากจะเข้าไปใช้งาน Facebook อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ต้องการแค่จะเข้ามาดูว่าบัญชีของเรานะคะ ถ้ากดออกจากระบบแล้วนะคะ จะเหลือกำหนดการอีกกี่วันนะคะ ที่เราจะสามารถกลับมากู้คืนบัญชีได้นะคะ ในนี้เขาจะมีบอกเอาไว้ตรงนี้นะคะว่าถ้าเราออกจากระบบนะคะ โดยไม่เข้ามาที่ Account นี้อีกเลยนะคะ ในระยะเวลาอีก 24 วันนะคะ บัญชีนี้นะคะจะถูกลบทิ้งไปอย่างถาวรนะคะ ถ้าเราต้องการให้ลบทิ้งถาวรนะคะ เรากดออกระบบตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็รออีก 24 วันนะคะ บัญชีนี้นะคะ จะถูกลบทิ้งอย่างถาวรค่ะทีนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการกู้คืนบัญชีนี้นะคะ ที่ลบทิ้งไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะยังอยู่ในเงื่อนไขของการที่สามารถกู้คืนกลับมาได้นะคะ ก็คือการเข้าไปลงชื่อใช้งานบัญชีนะคะ ภายใน 30 วันนะคะ ซึ่งถ้าเรากดลงไปตรงคำว่าใช่ดำเนินการต่อไปที่ Facebook นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถกู้คืนบัญชี Facebook นี้นะคะ ที่ได้ลบทิ้งไปแล้วนะคะ และยังอยู่ในเงื่อนไขของการที่สามารถกู้คืนได้ภายใน 30 วันนะคะ ใครที่ต้องการกู้คืนบัญชีนี้นะคะ ให้กดลงไปตรงคำว่าใช่ ดำเนินการต่อที่ Facebook อันนี้ได้เลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการกู้คืนบัญชี Facebook ที่ลบไปแล้วนะคะ ให้กลับคืนมาใช้งานได้อีกครั้งนะคะ เพียงแค่เราล็อกอินนะคะ กลับเข้าไปที่บัญชี Facebook ที่เราลบไปแล้วนะคะ ภายในระยะเวลา 30 วันที่เราลบบัญชีค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ